เจอไม่เจอ มาไม่มารู้ไหมว่าใจฉันหวั่น เธอคงมีคนมากมายอยากนัดหมายเธอเหมือนกันฉันกลัวเธอลืมนัดของเรา
ยังคิดไกล ใจนึกกลัวนะเธอคือฉันหรือเปล่า ไม่อยากอยู่ท้าย
ผมมาก่อน
เฮ้ยพี่มาก่อน
ผมมาก่อน
เฮ้ย ไม่ต้องเถียงกันผมเนี่ยมาก่อน
นิดหนึ่งแล้วเห็นนะปึ๊บ ก็ได้ ต่อย ก็ได้ แค่นั้นเนี่ย เฮ้ย บอกว่า เฮ้ยขอโทษ
เป็น
เป็นไรหรือเปล่า
เป็นไรหรือ
เฮ้ยเป็นไรหรือเปล่า ยื่นมือให้
เป็นไรหรือเปล่ายื่นมือมา
ยื่นมือมาจาก แล้วขึ้นมา
ก็ยังไม่ดี
คือแบบเออไม่เป็นไรพี่ ไอ้เหี้ยนึกว่าไม่มีน้ำใจอารมณ์แบบเออนึกว่ามึงไม่มีน้ำใจ
ไปลุกลุก เฮ้ยน้องหาไว้ก่อนข้างบนก่อน
เฮ้ยเจ็บเจ็บแทนเลยเจ็บแทนขอโทษ ขอโทษ
ใครคนนี้ไงที่เจอในห้องน้ำเฮ้ยจริงเหรอนะก้องใครวะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปมานี่เลยนะเนี่ยดูดีมีความดูมา
อะไรหรือเปล่า
นัดอย่าผิดนัด ก็คุยกันชัด
โอ้ ยตายคนเดียว
ก่อนหน้าเลยนะครับ
แหมนี่เป็นเพราะแกคนเดียวเลยเนี่ยมัวแต่ชักช้ายืดยาดอ่ะ
นี่นี่เสื้อนี่ใครซื้อ
ฉัน
แล้วกระเป๋าใบนี้อ่ะใครซื้อ
ฉัน
แกรู้ไหมว่าฉันเจอใครมา
พี่
ไม่ใช่ขี้
เออนายกพี่จิต
ไม่ใช่นักการเมือง
มาริโอเมาเลอร์
ไม่ใช่ดารา
เสไก่อู
ไม่ใช่สอสอ
โอ้ป้าแกมั้ง
อีป้าบ้านแกสิ
ไปไปขึ้นรถเลยเร็ว ชิดเส้นบอปีปีเลยเร็ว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 
ขอโทษ
อยู่นี่แล้วไปนู่น
ผู้ชายคนนี้ไงที่เจอในห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยจริงป่ะไหนวะ ว้าย
พี่เป็นไรเปล่า ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยคนนี้ก็หล่อ
เถียงกันแต่เรื่องผู้ชาย จะไปไหมเนี่ย
ไป
ไปขึ้นรถสิ อ่ะเดี๋ยวน้อง จะไปป่ะสองคนเนี้ย
ไปดิพี่
ครับจะไปขึ้นรถ
ครับ สองรอบนะพี่
โทษทีโทษที
เอางี้ จะไปทั้งคู่เลยใช่ป่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเหลืออยู่ที่เดียวอ่ะ เอางี้สองคนนี้ใครมาก่อนไปก่อนเลย
ผมมาก่อน
เอา น้องพี่มาก่อน
พี่ผมมาก่อนนะครับพี่
พี่มาก่อน
ผมมาก่อนครับ
ไอ้น้อง พี่มาก่อน
ผมมาก่อน
พี่มาก่อน
ผมมาก่อน
พี่มาก่อน
ผมมาก่อน
เฮ้ยไม่ต้องเถียงกันผมเนี่ยมาก่อน มาตั้งแต่เช้าแล้ว น้องสองคนน่ะเพิ่งมา
ตอนนี้มึงสิเศร้านิสัยเสียนอนหลุดที่เนี่ย บ่ต้องมาเถียง
มองมองให้เห็นนะมองให้เห็น
ตอนนี้มึงสิเศร้าต่อยคนหวย แม่มึงนี่ไปใจเงินเนี่ยคนที่มึงคนอยู่ที่มึงต่อยจะเชื่อแล้ว บ่ต้องมาเถียง หน้ากูนี่เป็นพยาบาลเนี่ยบ่เป็นเศรษฐี บ่ต้องมาเถียง
มองค้างไว้เออ มองค้างไว้อย่าอย่าลงไป เออ
มาที่สามมองค้าง ตอนไหนมึงสิเศร้าต่อยคนมัวจะเทียนนะนอน
ไอเนี้ยห้วยเลย ห้วยได้เลย
อันนี้แบบ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนเออเปลี่ยนลายนิดเดียว
ตอนนี้มึงสิเศร้าต่อยคนมัวจะเทียนเนี่ย
เว้ย
เออแล้วมองเลย
ฟังผมก่อนได้บ่
มองค้างไว้ พี่จะตัด
ยิ้มทำไมวะ
พี่จะตัดนะพี่พี่พี่ มัวบอตึงตึงจะเป็นทูช็อตโต๊ะ
สองพี่น้องทะเลาะกันแล้วมา
ก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากครับ แต่ว่าก็สนุกดีครับ
ตอนแรก
ไปเรียนมาด้วย
ก็เอ่อก็เรียนกับหม่อมน้อยครับแต่ก็เพิ่งตอนนี้ก็คือเพิ่งเริ่มเรียนเองครับยังเรียกว่าไงครับก็ยัง
ยังเกรงๆ
ยังเกรงๆอยู่ครับยังเอาวิชามาใช้อย่างเต็มที่ได้ไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้ก็ อีกอย่างด้วยวันนี้ก็เป็นวันแรกนะที่เราที่พวก
ได้มาเจออะไรอย่างเงี้ย
ครับเจอพี่ๆเจอเจองานเจอเจอบทอะไรเงี้ยครับก็ก็เลยตื่นเต้นแล้วก็ยังเกรงอยู่ครับ
ก็เป็น ก็คล้ายๆกับจะเป็นตัวผมเองนะครับก็แต่ว่าในในเรื่องก็คือผมเป็นน้องพี่อาร์เป็นญาติอะไรประมาณนี้ครับริทก็จะเป็น
ของริทก็เป็นเป็นน้องของพี่บี้แล้วก็ อ่าก็จะเป็นตาม character ตัวตนจริงๆเลยครับแล้วก็คือในเรื่องก็คือจะเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับบทบาทคล้ายๆกันของพี่โตโน่ก็จะเป็นเป็นสจวตประมาณนี้ฮะ
เออเป็นบทเออใจร้อนครับครับแล้วก็ชอบใช้กำลังอะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวจริงผมก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเหมือนกับในในเรื่องนะครับแต่ว่าคือลักษณะนิสัยหรือว่าการพูดจาอะไรอย่างนี้อาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าในเรื่องคือจะเป็นแบบ ร้อนร้อนร้อนหน่อยแล้วก็อารมณ์รุนแรงอะไรเงี้ยครับสนุกครับเพราะว่าพี่เขาก็เป็นกันเองครับแล้วก็คือผมกับริทแล้วก็พี่บี้พี่อาร์คือก็เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม คือก็เคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วเคยเจอกันตามงานต่างๆอยู่แล้วครับอืม
ครับแล้วก็ ก็เลยทำให้เวลาเข้าฉากกับพวกพี่เขาสองคนรู้สึกไม่เกรงนะครับ
อืมมีการถามไหมคะว่าฉากนี้เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
ครับอืม
ถามก็คือตอนแรกพวกเรามาแล้วเกรงครับแต่ว่าพี่เขาก็บอกว่าพี่เขาก็เป็นเหมือนกัน
อืม
ครับดังนั้นก็ ก็เลยทำให้เราไม่ไม่ค่อยเครียดกับ กับว่าเราจะ คือตอนแรกผมสองคนก็กลัวว่าจะทำออกมาแล้วแบบ ทำให้พวกพี่เขาเสียเวลาอะไรเงี้ยครับ
ตั้งแต่ฉากแรกที่เข้าก็มี มีหลายฉากครับที่ที่ ที่ลิคิดว่ามันยากเพราะว่าจะเป็นฉากก็คือการเล่นซิทคอมเนี่ยคือมันมันจะต้อง มันมันจะไม่ใช่แสดงอย่างเดียวแบบไหลๆไปเรื่อยๆครับจะมีแบบซ้อมบทซ้อมคิวซ้อมจังหวะกันว่าจะเออขึ้นรับกันตอนไหนอะไรเงี้ยเออรับกันส่งกันตอนไหนอะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้ลิก็เจอไปก็หลายรับหลายส่งเลยครับมีทั้งใส่เอฟเฟกต์ก็คือเลือดกำเดาไหลอีกก็คือโอ้วันนี้ก็คือหนักเลยครับอืม
จะได้ชมตอนแรกกันเมื่อไหร่คะ
อืม
สิงหา
ช่วงสิงหาครับช่วงสิงหา
ก็ประมาณสิงหาครับ
อืมอ่ะฝากละครเรื่องนี้ค่ะ ซิทคอม
ครับถ้ายังไงก็นี่เป็นซิทคอมเป็นละครเรื่องแรกนะครับที่ผมแล้วก็ริทนะครับได้มาแสดงก็ยังไงก็อยากจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆคนดูอะไรเงี้ยช่วยเอ่อช่วยติดตามแล้วก็ช่วยสนับสนุนเราด้วยเพราะว่า
ก็ ครับ
เอ่อเราตั้งใจทำกันมากๆครับอยากให้คนที่มาดูมีความสุขครับ
ครับ ครับ
สิงหาคมนี้ค่ะพี่
สิงหาคมนี้นะครับ ฝากฝากทุกคนช่วยกันดูด้วยนะครับ
น้องสองคน
เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเลยแหลมเลยครับวันนี้ฉากแรกมาริทก็เล่นได้ใจแม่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 ก็จะแบบจะเป็นเป็นคนดูครับที่มาดูในประมาณ สามสิบสี่สิบ คนก็เรียกเสียงฮาเรียกว่าเกินรุ่นพี่ไปแล้ว
นั่นน่ะดิครับ
ครับ เริ่มใจหวั่นๆแล้ว
<laughs>
อ่าจะเป็นเรื่องนักกับนัดจะเปลี่ยนชื่อไปเลย
น็อตกับน็อต
เปล่า นักกับน็อต กลัวตกกระป๋องไหมแล้วก็จริงๆมีเกิดก็ต้องมีดับครับรุ่นน้องขึ้นมาแล้วเรารุ่นพี่เราก็ต้องให้น้องได้เฉิดฉายเจิดจ้าบ้างแล้วก็ค่อยๆทำงานของเราไปครับก็เก้าอี้แน่นไว้เหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดน้องน้องเขามาแรงก็ต้องให้น้องเขาจริงๆเพราะว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยขึ้นเหมือนกันคราวนี้ถึงทีน้องบ้างแล้วเราก็ลองส่งน้องบ้างครับ
อ่ะเราเป็นป่าดัน
ดันไปด้วยหรือว่า อะไรครับ
เป็นป่าดัน
เป็นเออป่าดันเหมือนคนแก่ยังไงไม่รู้ เอ่อโตโน่ก็เป็นคนอ่ะครึมๆแต่ว่าเขาก็มีความสนุกในตัว
อืม
ริทก็เป็นคนที่เฮฮาสนุกในตัวเหมือนกันจากนั้นมาลองงานซิทคอมว่าน่าจะเข้ากันดีเล่นเป็นน้องของบี้ริทเป็นน้องของบี้แล้วก็โตโน่เป็นน้องของพี่อาร์ครับก็ตอนนี้เอ่อถ้าเรื่องของความฮาเนี่ยต้องเราสองคนครับแต่เรื่องของความหล่อและความแรงเนี่ยก็ยกให้น้องไปก่อนแล้วกัน
อืม โอ้ยถ่อมตัว
มี
ดูพฤติกรรมสาวๆในกองถ่ายเป็นไงบ้างครับพี่ชมพู่พี่
อ๋อพฤติกรรมสาวๆเหรอครับ
อุ้ย
โอ้โห
เมานี่
คือคือแบบว่าชมพู่เขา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 ชอบปลื้มโตโน่อยู่แล้วครับแล้วก็เฮ้ยเวลาพูดถึงโตโน่ตาตาตาเขาจะเป็นแบบว่าเฮ้ยประกายตาเขาจะแบบเฮ้ยชอบปลื้มมากเลยอะไรเงี้ยครับพอโตโน่มาปุ๊บตอนเช้าเขาจะเงียบเลย
เออ อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชมพู่มาในกองจะเฮฮาปะเฮ้ยเฮ้ยอาอย่างนั้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ดูมีฟอร์ม
ครับ
ตอนเช้ามาเฮ้ยชมพู่เป็นคนละคนเว้ย
ครับ
นึกว่าแอปทัศออน โอ้ยเรียบร้อยมากเลยอ่ะ
ก็ฝากถึงน้องริทกับน้องโตโน่ด้วยนะครับรุ่นน้องเดอะสตาร์หกสืบสายเดอะสตาร์ของเรานี่เองนะครับก็มาเล่นนัดกับนัดมาเล่นละครครั้งแรกนะครับไงก็ฝากไว้ด้วยถ้าเกิดมีอะไรตะกุกตะกักตะกิกตะกักอะไรเงี้ยก็ นะก็ฝากไว้ด้วยครับยังเขาเขายังใหม่อยู่แต่เรื่องความฮารับประกันครับเราดูแลให้อย่างแน่นอนครับ
นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm วันนัดกันอย่างมั่นคง อยากให้เธอมาให้ตรงวันอาทิตย์ตอนห้าโมงอย่าลืมนัดคนที่หลงรักเธอ
นัดของเธอน่ะฉัน
เฮ้ยไม่ใช่นัดเธอนะผม
งั้นถามเธอสินัดไหน
เธอนัดใครนัดพี่หรือผม
เธอชอบนัดนี้ครับ
โทษโทษพี่อย่าเกทับผม
งั้นถามเธอสินัดไหน
ได้ได้ได้ถามเลยครับผม